สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะดังทีเดียวเมื่อวานนี้เป็นเรื่องราวของสิบตำรวจโทท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพรเทพนามสกุลชานรงค์ไปก่อเหตุนะฮะเวลาประมาณตีห้าที่ซอยบางลาที่ภูเก็ตนะครับไปก่อเหตุยิงนะฮะยิงคนขายก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตัวสิบตำรวจโทท่านนี้ไปมีเรื่องกับฝรั่งคนหนึ่งครับแล้วเหมือนกับชักปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงขู่ขึ้นฟ้าปรากฏว่ามันมีกระสุนนัดหนึ่งนะฮะ ยิงไปโดนพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ครั้งแรกเนี่ยโอเคเราอนุมานได้ว่าอาจจะเป็นลูกหลงหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ภาพจากคลิปครับคุณผู้ชมครับทำให้เราได้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าสิบตำรวจโทท่านนี้ยังเดินไปหาร่างของคนเจ็บซึ่งเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งเขานอนอยู่นะฮะ แล้วไปยิงซ้ำ หลังจากนั้นครับเดินไปอีกนะฮะแล้วก็ตบหน้าสองครั้งกระชากตัวขึ้นมาทุ่มลงกับพื้นแล้วก็เตะซ้ำตอนนี้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวสาหัสนะครับ ปอดสองข้างทะลุ นะฮะแล้วก็กระดูกสันหลังแตกขาด้านล่างตอนนี้ยังไม่รู้สึกอาการยังคงโคม่านะครับยังต้องการรับการบริจาคเลือดกรุ๊ป บี อยู่นะครับวันนี้ฮะเราจะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้นะครับผ่านทางภรรยาของ พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวรายนี้ครับชื่อว่าคุณฟางนะครับแล้วก็ยังมีน้องสาวนะฮะของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวรายนี้ชื่อว่าคุณเมย์นะครับแล้วก็ยังมีทนายเกิดผลแก้วเกิดด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้สามีเป็นยังไงบ้าง
ค่ะพี่ ตอนนี้ที่คุยกับหมอล่าสุดนะคะ อาการตอนนี้ก็รู้สึกตัวค่ะ เวลาเราพูดอะไรแบบนี้คือเขารับรู้เขารู้สึกค่ะ แล้วแต่ว่าปอดปอดทั้งสองข้างของเขาอะค่ะ ยังมีเลือดออกอยู่ ยังต้องยังยังต้องแบบให้เลือดแล้วก็แบบถ่ายเลือดอะค่ะ มันมีเลือดคั่งในปอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมขอโทษนะฮะ
ค่ะ
จุด ที่กระสุนเข้าไปเนี่ยมีจุดไหนบ้าง
เข้าปอดขวาค่ะ ทะลุปอดซ้าย
เข้าปอดขวาเขายิงเพราะเขายิงจากทางนี้ฮะเข้านี่ออกนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่าและอีกนัดหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ อีกนัดหนึ่งคืออ่า โดนกระดูกสันหลังแตกค่ะ จากข้างหลังตรงนี้ค่ะ
ข้างหลังตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าเรื่องของตรงของไตมันผิดเพี้ยนหมดเลย
ใช่ ตอนนี้มีที่เพิ่มเข้ามามีเป็นเรื่องไต แต่ว่าต้องต้องอันนี้ต้องเช็คอีกทีนึงว่าต้องได้ฟอกไหมหรืออะไรไหมยังไง อันนี้เดี๋ยวหมอกำลังวางแผนกันอยู่
โอเคครับสามีอายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบห้าปีค่ะ
อ่าทำอาชีพอะไรนอกจากก่อนก่อนถ้าก่อนหน้ามาขายก๋วยเตี๋ยวทำอะไร
ขับวินมอเตอร์ไซค์ในซอยบางลานั่นแหละค่ะ
อ่าขับวินนะฮะมาขายก๋วยเตี๋ยวนานหรือยัง
ขายเพิ่งก็ ก่อนเกิดเหตุก็คืนที่เกิดเหตุเป็นคืนที่สามค่ะ
เพิ่งมาขายเองเหรอฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือแม่หนูขายอยู่ก่อน
อ่า
แม่หนูอ่ะคือเขาเจ็บตา แล้วนี่เขาไปขายของไม่ได้เพราะว่าเขาขับรถไม่ได้ค่ะเขาต้องปิดตาข้างหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เลยให้แฟนหนูอะค่ะไปขายแทน เพราะว่าเราหยุดไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันมีทุกวัน
อืม
ก็เลยหยุดไม่ได้ก็เลยให้แฟนหนูไปขายแทน
ครับเอ่อเหตุการณ์ในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับพอจะทราบไหมฮะมีคนเล่าให้ฟังอะไรยังไงบ้างเชิญครับ
ก็ที่ทราบมาคือ ตำรวจคนนั้นนะคะเขาไป ไปเที่ยว ไปเที่ยวเหมือนกับว่าน่าจะแบบไป เลี้ยงส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาเขาเพิ่งจะย้ายมาประจำการแต่เขายังไม่ได้รายงานตัวค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยแล้วเขาก็ไปมีเรื่องกับฝรั่ง
อือฮึ
ที่ได้ยินมานะคะเขามีเรื่องกับฝรั่งแล้วทีเนี้ยเหมือนเขายิงชักปืนออกมายิงข่มขู่ฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จังหวะนั้นก็อย่างในกล้องวงจรปิดเลยค่ะที่แฟนหนูเดินเข้าไป
คือร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นเนี่ยอยู่ลักษณะยังไงทำไมแฟนถึงเดินมาบนถนน
ในกล้องวงจรปิดจะเห็นรถของแฟนหนูเลยค่ะเป็นรถสามล้อ
อ่ะ ขออนุญาตดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอดูกล้องนะฮะคุณทนดูได้ใช่ไหมอดไหวไหมคือถ้าไม่ได้บอกเลยนะผมจะไม่เปิด
โอเคค่ะ
คุณดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ทนไหวนะ
ค่ะ
โอเคผมขออภัยไว้ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าไปเห็นภาพที่รู้สึกว่าไปกระทบกระเทือนจิตใจอ่ะขอดูครับ เนี่ยนะฮะ อ่ะผมขอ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 หยุดภาพนิดนึงนะฮะขอหยุดภาพก่อนนะครับ ตรงไหนคือร้านของของของทางคุณอยู่ เห็นไหมอันนี้เห็นไหมฮะภาพมุมนี้
อืม
หลังคาสีน้ำเงิน
หลังคาสีน้ำเงิน
หลังคาสีน้ำเงินไกลๆนู่นขอเป็นภาพใหญ่เลยนะฮะ อ่า ขอเป็นภาพใหญ่นะครับ นู่นนะฮะเห็นไหมฮะหลังคาสีน้ำเงิน แต่ตัวคุณอรุณซึ่งเป็นสามีคุณเนี่ยกำลังเดินมาตรงจุดนี้ นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้จะไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านไปมาเพราะมันดึกแล้วตอนนั้นมันประมาณสักตีห้า
มันมัน ตีห้ากว่าแล้วค่ะ
ตีห้ากว่านะมันขึ้นอยู่นะฮะตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับวันอังคารถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
ก็พอเขาเดินมาเนี่ยค่ะก็อย่างอย่างในกล้องเลยที่ เหมือนเขาถือถ้วยก๋วยเตี๋ยวเหมือนเขาจะเอาถือมาฝั่งนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะถือมาทิ้งหรือว่ายังไงหรือเขามาเก็บถ้วยไม่แน่ใจค่ะ
อ่า ครับ พอเดินมาเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆเขาเหมือนกับล้มลงไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะขอเพลย์ต่อครับ เนี่ยนะฮะ ก็เดินมาไม่มีอะไรเลยเหมือนไม่รู้แล้วล้มลงไปแบบนี้นะฮะ
เนี่ย ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ คืออันนี้อันนี้คือโดนนัดแรกไปแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นตำรวจนะครับเดินออกมาแบบนี้ แล้วก็นี่ฮะอีกนัดหนึ่งนะครับ
อันนี้คือจอจอยิงเลยค่ะ
นี่จ่อยิงเลยนะฮะแล้วก็เดินกลับไป นี่โดนนัดที่สองไปแล้วนะครับ แล้วพยายามขอความช่วยเหลือลงไปนอนแบบนี้หลังจากนั้นเดินกลับมานะครับแล้วก็มาบอกว่า วันนี้กลัวลมดีถ้าไม่งั้นมึงตายไปแล้ว หลังจากนั้นตบหน้าสองที ถือว่าพยายามฆ่าเลยไหมพี่
เขาตั้งใจฆ่าอยู่แล้วครับภาพอย่างนั้นนะครับ
อ่า
แต่ว่าคำว่าพยายามฆ่าหมายความว่าตั้งใจจะฆ่าแต่ไม่ตายเพราะมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นไปหาหมอทันมีคนเข้ามาห้ามมีคนเข้ามาช่วยอันนี้ไม่ตายถึงเรียกว่าพยายามแต่เจตนาของแต่เจตนาของผู้ยิงเนี่ยคือตั้งใจฆ่าหรือว่าเจตนาฆ่านั่นเองครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เพียงแต่ว่าคำว่าพยายามหมายความว่าฆ่าเขาไม่ตายจึงกลายเป็นแค่พยายามเท่านั้นเองครับ
อืม
แต่ความผิดมันคือความผิดฐานพยายามฆ่าเพราะไม่ตายเท่านั้นเอง
ฮะนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเดินเข้ามาเขาซ้ำนัดที่สองนะซ้ำนัดที่สองเสร็จเขาเดินหลุดเฟรมออกไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเดินกลับเข้ามาถึงเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
เดินมาเหมือนกับด่า
ใช่ค่ะ
เหมือนด่าคุณอรุณคือสามีเรา
ใช่ เหมือนเหมือนเขาพูดด้วยว่าวันนี้กูอารมณ์ดีถ้าไม่งั้นมึงตาย ไอสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีคนเขาได้ยินแบบนี้
มีมีคนได้ยินค่ะแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยหนูพยายามขอคลิปเสียงนั้นนะคะเขายังไม่มีใครให้หนู
บอกว่าวันนี้กูอารมณ์ดี
ค่ะ
ไม่งั้นมึงตายแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตบหน้า ถูกไหมฮะตบหน้าไปสองที
ใช่ค่ะตบหน้าสองทีใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็จิกหลังขึ้นมาแล้วเหวี่ยง
ใช่ค่ะ
หน้าของอรุณก็คว่ำไปกับพื้น
แล้วก็ถีบเขาอีกทีหนึ่งค่ะ
มันโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ไปหรือเปล่า
มันไม่ใช่มนุษย์ครับ พฤติกรรมแบบนี้ไม่อย่าเรียกว่ามนุษย์เลยครับมันสูงเกินไป
ฮะ
คือคนไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่ได้มีพิษมีภัยต่อตัวเอง แต่มีเจตนาใช้อาวุธปืนซึ่งตัวเองมีตำแหน่งเป็นถึงเป็นตำรวจต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รักษากฎหมาย กระทำแบบนี้อย่าเรียกว่ามนุษย์เลย มันไม่เหมาะคำนี้ มันน่าจะต่ำกว่าเดรัจฉานด้วยซ้ำ
ครับ อืมนะฮะ เอ่อ เหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นมีคนพูดสองมุมมอง มุมมองแรกเนี่ยเขาบอกว่าคุณอรุณมีการเข้าไปห้ามตำรวจนายนี้ทะเลาะกับฝรั่งทำให้ทำให้ตำรวจนายนี้เนี่ยเขาเกิดความไม่พอใจหรือคุณอรุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่เดินผ่านมาแล้วยิง
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเขาไม่ได้เข้าไปห้ามค่ะเขาแค่เดินผ่าน
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เขาไปทะเลาะกับฝรั่งด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้หนูฟังค่ะ ว่าคือแฟนหนูอะค่ะเดินผ่านไปตรงนั้นเฉยๆไม่ได้ห้ามค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
อืม หลังจากนั้นเนี่ยใครพาคุณอรุณส่งโรงพยาบาลครับ
อืมน่าจะมีคนแถวนั้นนะคะโทรเรียกรถโรงพยาบาลมา ค่ะแล้วรถพยาบาลก็มาถึง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนที่หนูทราบข่าวค่ะมันประมาณหกโมงแล้วอะค่ะหกโมงเช้าหกโมงครึ่งได้แล้วมั้งค่ะเพราะว่ามี
อือฮึ
อ่าเพื่อนที่เขา รู้จักกับ แฟนหนูอะค่ะในซอยอะค่ะที่ทำงานอยู่ในนั้นไปบอกแม่หนูที่บ้านแล้วแม่ก็มาบอกหนูที่ห้องเพราะว่าหนูกับแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันหนูเช่าห้องอยู่ต่างหาก
ครับ
แม่ก็มาบอกว่าให้หนูอะไปดูเอกที่โรงพยาบาลหน่อยเอกโดนยิง หนูก็ ถามว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างแม่บอกอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้หัวใจหยุดเต้นเขากำลังปั๊มช่วยอยู่
ถึงหัวใจหยุดเต้นเลยเหรอฮะ
หัวใจหยุดเต้นพอหนูไปคุยกับพยาบาลที่โรงพยาบาลนะคะเขาบอกจริงๆแล้วหัวใจเขาอะหยุดเต้นตั้งแต่อยู่ที่เกิดเหตุแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนไปถึงโรงพยาบาลนั่นคือหยุดเต้นครั้งที่สอง
แต่หมอก็กู้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
และแต่ว่าตอนนี้แน่นอนว่าปอดปอดทั้งสองข้างเนี่ยเลือดก็ยังออกอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องรับบริจาคเลือด
ใช่ค่ะ
กรุ๊ปครับ
กรุ๊ปบีค่ะ
กรุ๊ป บี นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับไปบริจาคให้กับนางทางทางด้านนายอะไรฮะ
นายอรุณทองพับค่ะ
นายอรุณทองพลับ
ค่ะ
นะครับที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตชั้นสี่ค่ะ
ครับผมอ่าประกาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยทางคุณอรุณนะครับซึ่งถูกตำรวจยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้เลือดออกในช่องปอดทั้งสองข้างนะฮะแล้วเลือดยังไม่หยุดไหลหมอประกาศขอเลือดนะครับตอนนี้ใครก็ตามแต่ที่เป็นเลือดกรุ๊ป บี คุณสามารถไปบริจาคได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ ไปบอกว่าบริจาคเลือดให้กับนายอรุณทองพลับ ที่ถูกยิงมา ในรู้สึกยังไงบ้างลูกพี่ชายโดนแบบนี้
อ่าอันนี้เขาเป็นน้องเขยหนูนะคะเป็นเป็นแฟนค่ะเป็นแฟนของน้องสาวหนู
อ่าเป็นน้องเขยนะ ฮะฮะ ครับครับ
อ่าตอนแรกที่หนูเห็นคลิปนะคะก็คือคลิปแรก ตอนที่ว่าน้องเดินมาแล้วก็โดนยิงใช่ไหมคะ
อือฮึ
ด้วยก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือหดหูมากแล้วนะคะแล้วก็พอไปที่โรงพยาบาล ก็ไปเจอคลิปที่สองที่เขาจ่อยิง อันนั้นคือครั้งที่สองก็
อืม
ตอนแรกอะหนูคิดว่า อาจจะ เหมือนโดนลูกหลงอะไรงี้หรือเปล่าอาจจะไม่ตั้งใจ แต่ว่าพอมาเดินคลิปที่สองกับคลิปที่สามคือเขาจงใจค่ะคือตอนนี้ที่บ้านก็ไม่โอเคแล้วก็
ครับ
เป็นกังวลค่ะเพราะว่าเอกคู่กรณีเนี่ยเขาเป็นตำรวจเป็นข้าราชการค่ะแล้วก็เป็นห่วงอยากจะวอนสื่อนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่อยากให้ลืมคดีนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะ
อืม
อยากได้ความเป็นธรรมค่ะเพราะว่า น้องเขยอะค่ะเขาดูแลครอบครัวแค่คนเดียวเขาหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียว
ครับ
มีงานอะไรเขาก็ทำหมดเลยค่ะหนูพาไปทำพาร์ทไทม์ที่ทำงานหนูเขาก็ไปค่ะ
เป็นคนดี
ใช่ค่ะช่วยเหลือคนอื่นตลอด
ลูกกี่คนครับ
สองคนค่ะพี่
คนโตอายุเท่าไหร่ฮะ
คนโตผู้หญิงอายุสี่ขวบค่ะอนุบาลหนึ่ง
อ่า คนเล็ก
คนเล็กก็เพิ่งจะสี่เดือนวันที่พ่อเขาเกิดเหตุเลยค่ะ
สี่เดือนวันที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบสาม
เห็นบอกว่าลูกสาวคนโตกับพ่อนี่สนิทกันมาก
ใช่ค่ะเขาสนิทกันมากเพราะว่าพ่อเขาอะค่ะพอกลับจากวิ่งรถอะค่ะขับวินเสร็จกลับมาเขาจะกลับบ้านทุกเจ็ดโมงเช้าเพราะว่าเขาต้องมาปลุกลูกเขาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ถักผมแล้วก็ไปส่งโรงเรียน
อือฮึ
แล้วตอนเช้าก่อนไปส่งเรียนเขาก็จะ งิ่งงงิ่งคุยกันกับพ่อเขาประจำจนหนูอะ กับน้องจะหลับอยู่จนน้องตื่นแล้วหนูก็จะตื่นมาบ่นเขาเขาก็จะรีบสะพายกระเป๋าใส่รองเท้าแล้วก็รีบไปส่งโรงเรียนแบบนี้ทุกวันเลย
ไปด้วยกันพ่อลูกไปรับไปส่งกันอยู่อย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะกลับมานอนพอเขากลับมานอนปุ๊บบ่ายสามเนี่ยคือเขาต้องตื่นแล้วเพราะว่าต้องไปรับลูกที่โรงเรียน
อืม
ค่ะ อยู่อย่างเงี้ยคือใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยคือทุกวัน
ครับ สิ่งหนึ่งซึ่งคุณฟางเองรู้สึกแปลกประหลาดใจมากก็คือชายคนนี้เป็นตำรวจเป็นสิบตำรวจโทแล้ววันนั้นที่ไปเนี่ยไปฉลองนะแต่ที่คุณพูดให้สัมภาษณ์ไปคุณงงว่า
ใช่ค่ะ
ปล่อยคนแบบนี้มาเป็นตำรวจได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะอะไรมันทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น
ก็คนเป็นตำรวจอ่ะคือขนาดคนผู้ร้ายที่เขาจะวิสามัญผู้ร้ายอะค่ะคนที่เป็นตำรวจอะเขาจะวิสามัญคนคนหนึ่งอะเขายังคิดแล้วคิดอีกไม่ใช่ว่าจะลั่นไกยิงใคร ง่ายๆก็ได้อะค่ะ
อืม
แต่นี่คือทำไมเขาจะยิงคนคนหนึ่งทำไมเขาไม่ไต่ตองให้มันมากกว่านี้
ครับ
จะอ้างว่าเมา มันก็คนเป็นตำรวจอะค่ะใช่คนเป็นตำรวจอะต่อให้ใช้คำว่าเมายังไงก็
อืม
คุณรับราชการอะอืม
อืม
คุณน่าจะแบบว่ามีสติมากกว่านี้
ครับผม
แล้วคุณเป็นตำรวจไปเที่ยวในที่สถานบันเทิงอย่างนั้นคุณพาปืนเข้าไปได้ด้วยเหรอ
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ในในช่วงเวลาที่หรือในในชีวิตที่เขาต้องต้องพกถูกไหมครับพี่จริงๆต้องปฏิบัติหน้าที่ถึงพกปืนไปหรือยังไงพี่
ครับ ที่จริงๆอ่ะถ้าเป็นตำรวจนะครับในเวลาโดยหลักนะครับ เขาก็มีหน้าที่ ช่วงเวลา นะครับและถ้าจะมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนอ่ะมันจะต้องมีใบอนุญาตก็คือปสิบสอง
อือฮึ
กรณีแบบนี้เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยและผมเดานะว่าไม่มีใบอนุญาตให้พกพาอาวุธปืนด้วย
ครับ
ก็ผิดกฎหมายทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งที่ภูเก็ตใช่ไหมฮะ ยังไม่เข้าทำหน้าที่ด้วยซ้ำการพกพาอาวุธปืนอย่างเงี้ยมันมันจงใจอ่ะฝ่าฝืนต่อกฎหมายด้วย
อืม แต่เท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะคือสิบตำรวจโทคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นปืนมาก ถูกไหมฮะแล้วยิงปืนแม่นมากแล้วก่อนหน้านี้ใน Facebook ของเขาเนี่ยก็จะโพสต์เรื่องของปืนเนี่ยตลอดเวลา พอจะทราบเรื่องนี้ไหม
อันนี้หนู มีคนเข้าไปเฟซเขาแล้วก็มีให้หนูดูบ้างค่ะแต่หนูไม่ได้เช็คเอง
ครับ
ค่ะหนูไม่ได้เช็คเองอันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ครับผมแต่แน่นอนครับว่ามีการนำตำรวจนายนี้เนี่ยไปทำแผนแล้วเดี๋ยวลองไปดูภาพหน่อยนะครับเรามีภาพในการที่นำตำรวจนายนี้ไปทำแผนนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เคยมีประวัติก่อคดี นี่เป็นภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ ที่ซอยบางลา
ใช่ค่ะ
ที่ภูเก็ตนะฮะ เนี่ยครับคือจริงๆแล้วคนร้ายจะอยู่ตรงนี้ถูกไหม จะอยู่มุมนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือสามีคุณเนี่ยก็คือเดินอยู่บนถนนตรงนั้น
ค่ะ
แล้ว มีคนบอกไหมว่าฝรั่งคนที่มีเรื่องเขาอยู่ตรงไหน ตรงนี้คือจุดที่ยิง
ค่ะ
ที่เขานอนอยู่
นี่ค่ะรองเท้ากับถ้วยที่เขาถือ
นี่คือรองเท้ากับถ้วยที่ถือนะ อ่ะลองฟังเสียงเปิดเสียงนิดนึงนะ
ผู้ต้องหา
อยากพูดเลยไหมครับ
อยากขอโทษไหม อยากขอโทษไหมครับ นะครับผู้ต้องหามีอะไรอยากจะพูดกับผู้เสียหายไหมครับ
ขอโทษขอโทษสังคมไหมครับ
ขอโทษนะครับ
เขาบอกเขาขอโทษนะครับ รู้สึกยังไงกับคำพูดนี้ คุณฟังรู้สึกยังไง
ก็ ไม่ ไม่ไม่ได้รู้สึกหายโกรธหรืออะไรลงเลยค่ะ
คือไม่ได้ให้อภัย
ค่ะ
กับสิ่งที่เขาก่อ
ค่ะ
เพราะพฤติกรรมตอนนี้เขาทำมันมันรุนแรงเหลือเกิน
ค่ะ
คุณเมย์รู้สึกยังไง
ก็จากคำขอโทษของเขาที่ได้ยินนะคะก็ตามความรู้สึกเลยค่ะไม่ได้สำนึกอะไรเลยค่ะ
อืม
เขาไม่ได้มีน้ำเสียงที่ อ่อนลงหรือว่าจะมีจิตสำนึกขึ้นมาเขาแค่บอกว่าขอโทษนะครับเฉยๆ
ผมถามพี่เกิดนิดนึงไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยนะฮะคือเขาจะอ้างว่าเขาเมาได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลยครับ
อืม
คือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยก็ปิดปากเลยว่าผู้ใดจะอ้างว่ากระทำความผิดเพราะความมึนเมาอ่ะไม่ได้
อืม
เพราะว่าบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาเลยครับ
ครับ
ว่าผู้ใดจะปฏิเสธความรับผิดเพื่ออ้างว่าตัวเองเมาอ่ะไม่ได้เลยเรื่องนี้ ต่อให้เขาบอกว่าเมาหรือไม่เมาเนี่ยมีความผิดเท่ากัน
อืม
ปิดปิดประตูเลยไม่ต้องมาอ้างว่าเมาเลยครับ
ครับ
ศาลไม่ฟัง
ถ้าเกิดว่าจะให้พี่พี่พี่เกิดประเมินสถานการณ์นิดหนึ่งว่าไอ้เหตุที่เขาไปยิงนัดแรกเลยนะ น่าจะเป็นลูกหลงหรือตั้งใจยิง
ผมว่าตั้งใจครับ
อืม
ที่ที่ผมมองอย่างนะครับว่าถ้าเป็นลูกหลงแปลว่าไม่ได้เจตนา นั่นแสดงว่าถ้าเห็นคนล้มลงไปเขาต้องมาช่วย
ไม่ใช่เดินมาแล้วยิงซ้ำ
ไม่ใช่มาซ้ำ
แสดงว่าไอ้นัดแรกนะตั้งใจยิงให้ล้มแล้วเดินมายิงซ้ำอีก
ผมก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ภาพมันบอก
อ่า
พฤติกรรมมันชี้มาทำนองนั้นว่าเขาตั้งใจจะยิง
อืม
แล้วเมื่อยิงล้มแล้วเขาก็มายิงซ้ำเพราะยังไม่ตาย
อืม
ถ้าคนถ้าคนไม่ตั้งใจใช่ไหมครับอย่างผมหรือพี่หนุ่มทำปืนลั่นขาดเจตนา ไปโดนคนสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าผมไม่หนีผมก็มาขอโทษหรือมาช่วย
อืม
จริงไหมครับเมื่อโอ้โหถูกปืนอ่ะ
ฮะ
ถ้าผมไม่เข้ามาช่วยเขา ผมก็วิ่งหนี
คืออย่างนี้ถ้าเกิดเราแยกเป็นสองประเด็นได้ไหมฮะอย่างนัดแรกเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเป็นเจตนาหวังผลกับอีกนัดหนึ่งเนี่ยเจตนาฆ่า
คือโดยทางกฎหมายนะครับการใช้อาวุธปืนยิงคนเนี่ย กฎหมายมองแค่สองมุมนะครับว่าเจตนาแน่นอนหรือไม่ก็แค่ประมาท
อ่าฮะ ครับ
นะครับถ้าเจตนาเนี่ย กฎหมายมองว่าประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลเท่านั้นแต่การใช้อาวุธปืนยิงไปที่คนเนี่ยไม่ว่าจะโดนใครมันก็มีเจตนาฆ่าทั้งนั้น
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคุณ ไม่ได้เจตนาเนี่ยฟังยาก
หรือเมา
เว้นเสียแต่ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของปืนลั่นแต่แต่ถ้าตามข่าวแบบนี้นะครับมันไม่ลั่น
อืม ครับ
มันยิงมันตั้งใจยิงเพียงแต่ยิงขู่คนหรือยิงไปที่คนคนนี้
อืม
นั่นไม่ใช่การลั่นการลั่นต้องเป็นอุบัติเหตุแต่กรณีนี้เกิดจากการที่คุณใช้ปืนยิงขู่ฝรั่ง
อ่า
หรือคุณจะจงใจยิงพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ผมไม่ทราบเรื่องรายละเอียดแต่จากเหตุการณ์ที่เขายิงเสร็จแล้วเขาตามไปซ้ำเนี่ย
อันนี้มันชัดเจน
มันชัดเจนมากเลยว่า
อ่ะ
ผมไม่เชื่อว่า คุณพลาด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะโฟนอินหาทางพลตำรวจตรี พรศักดิ์นวลหนูนะฮะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับขออนุญาตถามคุณฟางนิดนึงตอนนี้ค่าใช้จงค่าใช้จ่ายที่ต้องรักษาตัวสามีนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้หมอยังไม่ได้แจ้งทางค่าใช้จ่ายมาตอนนี้ค่ะที่ที่ที่ต้องซื้อให้คนไข้ตอนนี้ก็มีแค่แพมเพิร์สอะค่ะ
ครับ
ที่เขาต้องใช้อยู่แต่ก็ยังไม่มีรายจ่ายอื่นๆที่หมอแจ้งมาแบบว่าเป็นตัวเลขเป็นแบบเจาะจงยังไม่มี
อย่างค่ารักษาตรงรักษาไตเขาบอกไหมยัง
รักษาไตเนี่ยคือหมอต้องเช็คอีกทีนึงค่ะว่าถ้าต้องฟอกไตคือต้องฟอกไตแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือฟอกตลอดต่อครั้งนี่คือสองหมื่นห้า
อืม ครับต่อครั้งเหรอ
ค่ะ คือฟอกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อ๋อฟอกยี่สิบหกต่อครั้งสองหมื่นห้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอน
ถ้าเกิดถ้าเกิดต้องฟอกอะนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องฟอกคือต้องรอหมอเช็คอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องไตเพิ่มเข้ามาอยู่
ครับผม แล้วกระดูกสันหลังที่ว่าแตกเนี่ยฮะ
อันนี้หมอกำลังวางแผนของการเข้าผ่าตัดแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนอยู่
แล้วแล้วเรื่องของ ขาเขอตัวนี้แกรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกค่ะ
ตอนนี้ขาแกไม่รู้สึกเลย
จากส่วนใช่ค่ะส่วนขาส่วนล่างตรงนี้ลงไปเขายังเขายังไม่รู้สึกค่ะ
ส่วนล่างลงไปนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับพลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูนะฮะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผมผมพลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูการภูเก็ตครับ
ครับผมผู้การครับกรณีนี้ ในมุมของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องนะเพราะว่า ตำรวจนายนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าในมุมนี้เนี่ย
ใช่ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเข้ามาเยียวยาดูแลคนเจ็บบ้างไหมครับเหมือนกับเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่อยากจะช่วยเหลืออะไรเงี้ยมีบ้างไหมฮะ
ตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ครับ เยียวยา ครอบ
ท่านครับพอดีสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีเลยครับท่านครับ ท่านครับ อ่ะลองต่อสายใหม่นะฮะ ต่อสายใหม่นะครับ จริงมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีส่วนมาเกี่ยวข้องหรือเยียวยาไหมครับจริงๆลูก
ในโดยโดยปกตินะครับเอ่อเนื่องจาก ตำรวจท่านนี้ เป็นข้าราชการในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับแต่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าผู้บังคับบัญชาหรือต้นสังกัด ถ้ามีจิตเมตตานะหรือว่าจะเยียวยาผู้ผู้ที่รับบาดเจ็บผมว่าน่าจะต้องเข้ามาเยียวยาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งครับ
อืมคือเหมือนกับว่าน่าจะช่วยบ้าง
ครับผม
ถูกไหมฮะเอ่อแบบนี้คุกกี่ปี
คืออย่างนี้นะครับความผิดฐานพยายามฆ่า มีโทษตั้งแต่จำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิตขึ้นอยู่กับพฤติการและ ดุลพินิจของศาล
ครับ
ครับ
แล้วเท่าที่พี่เห็นนี่เป็นไง
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบห้านะครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้อยู่ในสายกับทางผู้การแล้วนะครับสวัสดีผู้การอีกทีนึงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้การครับอันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีส่วนเข้ามาช่วยดูแลเยียวยาทางฝั่งของผู้บาดเจ็บไหมครับ
ครับ แน่นอนครับทางตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเราก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลนะครับสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายให้กับทางผู้บาดเจ็บครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและผมก็ได้มอบ เงินเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางครอบครัวผู้บาดเจ็บไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยประสานกับทางภรรยานะครับว่ามีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากทางโรงพยาบาลหรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างไรเราจะเข้าไปสนับสนุนครับ
ครับ ครับผมท่านครับตำรวจนายนี้เนี่ยนะฮะคือสิบตำรวจโทพรเทพเนี่ยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนชอบเล่นปืนพกปืนไปที่นู่นที่นี่ตลอดเวลาอย่างนี้เหรอตามทางตามที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับท่านครับ
ครับนายนายตำรวจคนนี้เขาเขาผ่านการฝึกมามากนะครับแต่ว่าการนำพาอาวุธปืนไปปกติจะไปในห้วงของการปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ผ่านมา
ครับ
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไม่อยู่ในห้วงการปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องที่เขาประพฤติไม่ถูกต้องครับซึ่งทางผู้บัญชาก็ได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วครับ
คือไว้ก่อนในที่นี้หมายถึงว่าไว้ก่อนคืออาจจะกลับมาเหรอฮะ
ไม่ครับอันนี้เป็นกระบวนการที่ให้ออกไว้ก่อนแล้วการสอบสวนเพิ่งเริ่มต้นนะครับเรื่องทางวินัยครับ และผลการสอบสวนเป็นประการใดก็จะสั่งใหม่ครับว่าไล่ออกหรือปลดออกหรือให้ออกครับ
อ่าฮะ อ๋อ ครับท่านครับอันนี้ผม
อันนี้เป็นให้ออกระหว่างการสอบสวนครับ
ผมขออภัยท่านนิดนึงนะท่านคืออันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าในเมื่อเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนแล้วยังต้องสอบอีกใช่ใช่ไหมฮะมันเป็นมันเป็นมันเป็นกติกาเป็นกฎอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเคเข้าใจผมถามนิดนึงครับท่านครับสิบตำรวจโทนายนี้เนี่ยเคยมีประวัติจริงไหมฮะเห็นเคยไปก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วยจริงไหมฮะแล้วก็หลุดรอดมาได้เพราะว่าเหมือนกับมีพรรคพวกเป็นตำรวจเนี่ยแหละฮะ
ครับ อันนี้กำลังตรวจสอบนะครับผู้บัญชาได้สั่งการให้ตรวจโดยละเอียดเลยนะครับ ว่าเคยมีพฤติการเช่นนี้เคยก่อเหตุที่ไหนบ้างอาวุธปืนที่มีเนี่ยเคยใช้ก่อเหตุที่ไหนอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับหากพบจะดำเนินคดีทั้งหมดครับ
ครับผมแต่อันนี้คือหนักแน่แต่คนนี้หนักแน่ถูกไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับผม
ครับผมทีนี้ผมขออนุญาตท่านนิดนึงฮะในฐานะที่ท่านเป็นเองเป็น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 ผู้การอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของตำรวจแล้วกันนะครับคือ แบบนี้เนี่ยประชาชนจะมั่นใจในความปลอดภัยได้ยังไงครับในเมื่อตำรวจบางทีเนี่ยไม่ได้อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่แต่พกปืนออกไปข้างนอกกันอย่างเงี้ยครับบางทีไปเมาหรือปืนหล่นมาลั่นเป้งป้างโดนชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างเงี้ยทำยังไงดีครับท่านครับ
ครับขอเรียนว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามีเรื่องของระเบียบวินัยที่ควบคุมความประพฤติอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพกพาอาวุธปืนซึ่งนายคนนี้นายตำรวจคนนี้ก็เป็น เป็นหนึ่งคนในในตำรวจสองแสนกว่าคนนะครับซึ่งมองว่าส่วนน้อยมาก นะครับซึ่งเป็นความประพฤติส่วนตนส่วนตัวซึ่งถ้ามีความบกพร่องเนี่ยระเบียบวินัยก็ต้องจัดการเขาอยู่แล้วครับผู้บัญชาไม่ไม่ละเว้นไม่ปล่อยให้ อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคนแบบนี้ครับ
ครับผมเอ่อท่านรู้สึกยังไงบ้างครับเพราะว่าประชาชนตอนนี้เหมือนกับว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยเพราะว่าบางทีมีตำรวจ ออกไปคือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะฮะแล้วก็ไปอย่างเงี้ยไปโชว์ไปบอกว่าฉันเป็นตำรวจพกปืนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานี่คือเราจะมีกฎบังคับยังไงบ้างไหมฮะ
ครับในส่วนของผู้บัญชาทุกระดับชั้นตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านได้เน้นย้ำกำชับเรื่องนโยบาย
อืม
เหล่านี้โดยตลอดนะครับในการประชุมบริหารทุกครั้งไปนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆครับผมครับ
ครับผมครับท่านขอบพระคุณมากนะครับพอดีเวลาจะหมดครับขอบพระคุณครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูนะฮะผู้การที่ภูเก็ตนะครับเอ่อพี่ผมถามเดี๋ยวผมถามตรงนี้ก่อนเอ่อตอนนี้มีทนายไหม
ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ย
พี่ดูแลได้ไหม
อ๋อยินดีครับถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือต้องการให้แต่งตั้งทนายเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการกรณีที่อัยการสั่งฟ้องไปแล้วนะครับผมยินดีเป็นทนายให้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
ครับ
โอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยังไงฝากลงไปดูที่ภูเก็ตหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดผมอยู่ที่ภูเก็ต
ค่ะ
ขอคำร้องฝากขังกับพนักงานพนักงานสอบสวนมาให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวโทรหาผมด้วย
อืม
และผมจะดำเนินการในส่วนคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวร่วมกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งให้ครับ
ครับผมจากนี้ไปครอบครัวจะทำยังไงตอนนี้ลูกถามถึงพ่อตลอดเวลาไหม
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าไปโรงเรียนก็ก็ถาม
ถามว่ายังไงบ้าง
ถามว่าป๋าตื่นหรือยัง
แล้วคุณบอกลูกว่า
ก็บอกว่าตื่นแล้ว แล้วทำไมป๋าไม่กลับบ้าน หนูก็บอกว่าป๋ายังกลับไม่ได้
อืม
แต่ก็หนูไม่รู้จะตอบลูกยังไงอ่ะ <laughs> เพราะว่า ตอบไปแบบเด็กอะเนาะพี่แบบสี่ขวบอะเขายังไม่เข้าใจอะเขาก็จะถามย้ำๆย้ำๆเพราะอะไรทำไมเหตุผลคืออะไรแล้วคือหนูไม่รู้จะใช้คำพูดไหนตอบลูก
สงสารลูก
ค่ะ
คิดถึงพ่อ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ไม่รู้เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนอะไรนะครับคุณแม่ของคุณอรุณซึ่งถูกยิงเนี่ยนะฮะ เป็นมะเร็งอยู่นะครับ
ใช่ค่ะอ่าแม่เขาให้รับ รับการแบบมีแบบหมอนัดคีโมเรื่อยๆอยู่ค่ะ
แล้วอรุณนี่แหละเป็นคนที่ต้องคอยพาแม่ไปหาหมอ
ไม่ได้เป็นคนพาไปค่ะ
คอยหาเงินให้
ใช่ค่ะ
อ่า คอยหาเงินให้แม่แล้ววันนี้ต้องมานอนแบบนี้ลูกสองคนเมียแม่ป่วยโอ้โหและตำรวจนายนี้ ไม่รู้อะไรของเขา พี่มองยังไงเรื่องนี้สุดท้ายแล้ว
มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆครับเรื่องส่วนส่วนบุคคลจริงๆแต่ว่า เอ่อ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็คง คงไม่ปล่อยไว้แต่ดำเนินคดีดำเนินคดีก็ดำเนินไปแต่ว่าผมก็อยากให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองมาเยียวยาดูแลทางครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับผมอ่ะ
เพราะว่าคนที่ทำผิดก็เป็นคนในสังกัดของเขาเอง
สุดท้ายญาติเขามาเยี่ยมหรือยังเข้ามาหาเรายัง
ยังไม่มีใครมาค่ะ
อ้าวแล้วมีข่าวบอกเข้ามาแล้ว
ไม่ค่ะถ้ามาต้องเจอหนูค่ะเพราะว่าหนูอยู่หน้าห้องไอซียูตลอด
โอเค ไม่มาเลยนะ
ไม่มีไม่เห็นค่ะไม่มีติดต่อมาด้วย
โอเคครับก็สุดท้ายนะฮะเวลาหมดแล้วขออนุญาตนะครับสุดท้ายคุณผู้ชมท่านใดมีเลือดกรุ๊ป บี นะฮะคุณสามารถไปบริจาคให้กับทางด้านนายอรุณทองพลับได้นะครับที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะฮะตอนนี้เลือดเขาออกที่ปอดนะฮะยังไม่หยุดนะครับหมอยังรับบริจาคอยู่ฝากไว้วานฝากขอความกรุณาช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยนะครับใครที่มีเลือดกรุ๊ป บี ช่วยเขาหน่อยนะครับลูกจะได้อยู่กับพ่อต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ